สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีลายผ้าสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่มีทั้งหมดด้วยกันสามลาย นี่ก็ ก็อีกลายหนึ่ง ลาย ลายนี้ สวยมาก แล้วก็ลายนี้ ลายนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นรูปปลา เดี๋ยวต้องเอา หรืออย่างนี้ นี่ อ่า ผ้าสามผืนเนี่ย เจ้าของเขาอ่ะ จะตัดเป็นเสื้อไหล่ล้ำ แขนล้ำอะค่ะ ก็ เราอ่ะมี pattern แล้ว pattern สร้างไว้แล้วนะคะ นี่ pattern คือ เจ้าเนี่ย เจ้า คนคนเนี้ย เจ้าเนี้ยนะคะ เขาเคยตัดกับเราแล้ว ก็ใส่โอเคแล้ว pattern โอเคแล้ว ทีเนี้ย ก็คงต้องเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ถึงจะได้ตัด เนี่ย สวยนะคะ สวย จริงๆ เอ่อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะคะ รู้แต่ว่ามันสวย คือจริงๆอ่ะ มันเป็นผ้า ผ้า ผ้าพันคอหรือผ้าอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่ามันได้ ได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ได้เสื้อหลายล้ำ คือ จะเป็นชิ้นหน้าก็ลายหนึ่ง ชิ้นหลังก็ลายหนึ่งนะคะ เจ้าของเขาต้องการแบบนั้น ก็อาทิตย์เนี้ยก็ยัง ก็จะตัดไว้นั่นแหละ ไว้ค่อยเย็บอาทิตย์หน้า เพราะว่า เสาร์อาทิตย์ เอ้ย พรุ่งนี้ วันจันทร์เราก็ไปทำงาน ก็จะได้ทำเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆดูลายผ้าเฉยๆว่าเออ ผ้าเนี้ยสวยเนาะ ถ้าใครรู้จักว่าผ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผ้าอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้นะคะว่าอันเนี้ยคือผ้าอะไร แต่ว่าน่าจะราคาแพงอยู่นะคะ เพราะว่า เจ้าของเขา ซื้อมา ไอ้ เขาได้มายังไงไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าเขาอยากใส่มาก คืออะไร เอาเนี่ย อะไรนี้อยู่ชิ้นหน้า เป็นลายญี่ปุ่น สวยเนาะ ลายนี้อยู่ชิ้นหน้า แล้วก็ ลายนี้อยู่ชิ้นหลัง เพราะว่ามันพื้นเหลือง พื้นเหลืองเหมือนกัน ได้อยู่ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง คนละลาย เป็น เป็นเสื้อแขนล้ำ ค่ะ เอาไว้ค่อย ค่อยมาดูว่า เสร็จเป็นตัวดีกว่า อาทิตย์หน้านะคะ น่าจะเสร็จอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน แค่อยากมา อวดลายผ้าว่า อุ้ย ลายผ้าเขาสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ